วันนี้ก็มาพบกับเฮียปิง
ครับ
อูฮอเฮียฮอกระดาษนะ
ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะชื่อเป็นทางการ
อู่รุ่งทรัพย์ครับ บริษัทรุ่งทรัพย์ ออโตโมบิลรีแพร์เซ็นเตอร์ครับ
ครับอยู่ในซอยข้างเรียนสตรีสมุทรปราการนะ
ครับ
ก็เสียบนี่คนนี้เสียปิงครับ อ่าลูกชายท่านเฮียฮอนะ ก็ทำสีรถทุกอย่างนะมีทีมงานเนี่ยดูเจ้าที่ครับ นี่น้องนี่เดี๋ยวจะนี่แฟนช่างสี ทำงานแบบคือวันนี้เราก็รู้จักน้องปิงมานานแล้ว ก็ จะสัมภาษณ์นิดนึงว่าปีใหม่เนี้ย มีโครงการ ไปเที่ยวไหนยังไงกับ สภาพบ้านเมืองเวลาปีใหม่แล้วรถติดเนี่ยจะมีโครงการไปเที่ยวไหนยังไงเดี๋ยว สอบถามน้องปิงนะครับ
จริงๆจริงๆก็เที่ยวไทยมาหลายปีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาหรือมีประเด็นอะไรกับการเที่ยวประเทศไทย เพราะว่าก็ชอบเที่ยวประเทศไทยอยู่แล้วรักประเทศไทย แต่ว่านานๆทีจะพาป๊าไปประเทศที่มันหนาวๆบ้าง เพราะประเทศเราไม่หนาวเลย ปีนี้ครับพาป๊าไปยุโรปไปโปรตุเกสกับสเปนครับ ป๊ายังแข็งแรงอยู่ยังเดินได้ แล้วก็มีแรงเยอะ ตอนนี้ก็เลยคิดว่ามีโอกาสก็พาป๊าไปในวันที่เขายังมีแรงไปได้อยู่ ก็จะพาเขาไปเที่ยวที่โปรตุเกสกับสเปนครับ
เป็นการ คือมงคลสูตรนะครับมีสามสิบแปดข้อของพระพุทธเจ้าที่เคยสอนไว้นะ ข้อข้อแรกเลยก็คือการคบเพื่อน
ครับ
ครับตอนนี้น้องปิงก็จริงๆก็เป็นหนุ่ม จบปริญญาโทจากวิศวะจุฬานะ
ครับ
เห็นประดิษฐ์อะไรทั้งหลายอย่างก็เก่งมากแล้วก็มาบริหารทำอู่ทำสีรถอยู่ แล้วก็ทำได้ดีมากแล้วสิ่ง ที่โอเคที่สุดคือตอนนี้น้อง ไม่ได้พลเป็นคน ดื่มเหล้าเมายาแบบมีบ้างไปป้าเนี่ยผมเห็นนะครับเด็กคนนี้ ที่ผมอยากพูดคือคือเขามีความกตัญญูนะเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเจอแล้ว บ่อยครั้งที่พาป้าพาพี่สาว ไปทานข้าวตามที่ต่างๆนะครับ ไปแบบครอบครัวโดยที่เขาไม่ได้ ทิ้งพ่อทิ้งป้าทิ้งพี่ ไปมีคนอื่นเป็นเด็กคนอื่นเนี่ย จะพาแฟนพาอะไรจะลืมครอบครัว สิ่งที่ต้องปิงมีและนำความเจริญมาให้นะครับมีทั้งเบนซ์มีทั้งวอลโว่มีทั้งอะไรดีๆเนี่ยคือคือความรับผิดชอบความกตัญญูนะสิ่งที่ ที่ผมยอมรับคือความกตัญญู นะ ก็รู้ว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่ดูแลป้าแล้ว ก็ดูทำหน้าที่แทนแม่ ทำทุกอย่างแม้กระทั่งดูธุรกิจแล้วก็ ลูกค้าก็มารอคิวยาวเหยียดอันนี้ก็ชมนะครับ
ขอบคุณครับ
นอกจากไม่ได้รีบแต่งงานไม่มีไม่รีบครอบครัวแล้วยังดูแลป้าดูแลเจ๊ดูแลพี่สาว แล้วก็ดูแลธุรกิจนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความกตัญญูนะครับ ขอให้ เฮียปิงนะครับกับ
ครับ
หอกระดาษนะครับแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
ด้านหน้าก็เตรียมเตรียมถมพื้นที่ต่อแล้วคิวตอนนี้ยาวมากครับใครที่มาทำก็รอนิดนึงครับคิวยาวครับ
ครับ ขอบคุณ
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วยครับขอบคุณครับ
น้าสุนเช่นกันนะครับ
ครับนี่ครับทีมงานขนาดทำงานนี่ไม่เคยแบบหยุดเลยมาทีไรเจอทุกทีหามรุ่งหามค่ำน่ารักมากจริงๆครับมีความรับผิดชอบแค่เฮียปิงพูดคำเดียวคือคือไม่กระด้างกระเดื่องผมเห็นนะเป็นลูกน้องบางคนกระด้างกระเดื่องนู่นนี่นั่นแล้วก็โดนหลายคดีนะทุกบริษัททุจริตเยอะมากแจ้งจับออกหมายจับผมจับเยอะมากจริงก็วันนี้ก็ขออนุญาตเอาคลิปนี้ไปเป็นตัวอย่างที่ดีครับผมไปทานข้าวหลายที่วันนั้นก็ไปเจอลุงชาวใต้ก็พาป้าพาพี่สาวไปก็ผมเคยเจอทำแต่งานจะเจอแต่คดีแบบเสพยาเสพน้ำกระท่อมเสพกัญชาดูดบุหรี่ไฟฟ้าทุบตีพ่อแม่ทำลายพ่อแม่ผมเจอแล้วผมเจอแต่สิ่งคือสภาพโดยข้างนอกเนี่ยแย่เยอะ
ครับ ครับ ครับ
แย่เยอะจริงๆแต่มาเจอน้องปิงก็มันทำให้รู้สึกดี
ครับ
รู้สึกบวกนะครับฝากเป็นตัวอย่างเรื่องความกตัญญูครับ
ครับ
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับ